การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านอน
14
วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่านอนมีตั้งแต่ 6 7 8 วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง 20 วินาที การเตรียมตัวสำหรับการฝึกหายใจในท่านอน เริ่มจากผู้ฝึกนอนหงาย หนุนหมอนที่นุ่มสบายและหนาพอดีในการรองรับศีรษะและไหล่ ส้นเท้าห่างกันประมาณ 4 นิ้ว ใช้หมอนหนุนข้อเข่าเพื่อผ่อนคลาย มือข้างหนึ่งวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณ 2 นิ้วมือ มืออีกข้างหนึ่งวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านอน
14
วินาที ดื่มน้ำ1แก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจท่านอน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ทำได้โดยให้ผู้ฝึกนอนหงาย มือซ้ายวางข้างลำตัว มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับยกขาขวาที่เกร็งเข่า เหยียดตรง งอข้อเท้ากระดกขึ้นให้มากที่สุด ช้าๆ เป็นเวลา 5 วินาที จนกระทั่งให้ขาทำมุมกับพื้น 30 องศา หรือเข่าเหยียดตรง กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที ขณะที่ยกขาเกร็งค้างไว้ในท่าทำมุมกับพื้น 30 องศา หรือเข่าเหยียดตรง มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของช่องท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ
14
วินาที ยกนิ้วชี้มือซ้ายมาวางที่หน้าปาก เพื่อสัมผัสลมที่ออกจากปากช้าๆ ยาว
14
วินาที พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาที่เหยียดเข่าตรง และข้อเท้าผ่อนคลายลงมาอยู่บนพื้นในท่าพัก นิ้วชี้มือซ้ายสัมผัสถึงลมหายใจออก มือข้างขวาวางสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบต่ำลงช้าๆ ขณะหายใจออกช้าๆ
14
วินาที 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า 1 รอบ การหายใจรอบต่อไปให้นอนหงาย สลับเป็นยกขาซ้าย มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ประมาณ 2 นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้อง มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับยกขาซ้ายที่เกร็งเข่าเหยียดตรงและงอข้อเท้ากระดกขึ้นให้มากที่สุด ช้าๆ เป็นเวลา 5 วินาที จนกระทั่งให้ขาทำมุมกับพื้น 30 องศา หรือเข่าเหยียดตรง 1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที ขณะที่ยกขาซ้ายเกร็งค้างไว้ในท่าทำมุมกับพื้น 30 องศา หรือเข่าเหยียดตรง มือข้างซ้ายองวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของช่องท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ 14 วินาที ยกนิ้วชี้มือขวามาวางที่หน้าปาก เพื่อสัมผัสลมที่ออกจากปากช้าๆ ยาว 14 วินาที พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาซ้ายที่เหยียดเข่าตรง และข้อเท้าผ่อนคลายลงมาอยู่บนพื้นในท่าพัก นิ้วชี้มือขวาสัมผัสถึงลมหายใจออก มือข้างซ้ายสัมผัสการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบต่ำลงขณะหายใจออกช้าๆ 14 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ การหายใจรอบที่ 1 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สอง หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สาม หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สี่ หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ห้า หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่หก หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 7 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 8 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 9 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 10 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 11 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 12 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 13 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 14 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 15 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 16 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 17 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 18 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 19 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14
เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 20 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14
ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจ แล้วลากเสียง บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจ แล้วลากเสียง บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่านอน
14
วินาที ดื่มน้ำ1แก้วหลังการฝึก